นี่นะคะเป็นข้าวญี่ปุ่นที่หุงไว้เนาะ อันนี้หุงไว้ 3 แก้วนะคะ 3 แก้วจะใส่น้ำ 4.5 เนาะ เพราะข้าวญี่ปุ่นมันค่อนข้างแข็งกว่าข้าวไทย แล้วทีนี้เราจะปรุงรสนะคะ อันนี้คือน้ำส้มสายชูหมักเนาะ ใช้น้ำส้มสายชูหมัก 75 ml นะคะ เติมน้ำเปล่าให้ครบ100เนาะ ก็อีก 25 แล้วก็น้ำตาล 30 กรัมนะคะ คนให้ละลายเลยเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเคี้ยวข้าวมันจะมีกึดๆเกล็ดน้ำตาลเนาะ ปรุงไปเลยค่ะ ปรุงตั้งแต่ตอนที่แบบหุงสุกๆร้อนๆนี่เลยนะคะ